ดูความเคลื่อนไหวของสองพรรคการเมืองใหญ่ต่างขั้วกันไปแล้วรวมไปถึง
กกต.
ปฏิทินการทำงานของกกต.ด้วยนะคะมาดูเรื่องของความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองสองกลุ่มที่ต่างขั้วกันบ้างค่ะแกนนำกปปส.ก็นัดเดินขบวนรณรงค์เชิญชวนประชาชนร่วมปฏิรูปประเทศอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะขณะที่กลุ่มนปช.เองก็ส่งนายณัฐวุฒิ
ด้วย ค่ะ
ใสยเกื้อค่ะนำอภิปรายในวันพรุ่งนี้ 18 เมษายนค่ะโดยนางธิดาถาวรเศรษฐ์แกนนำกลุ่มนปช.นะคะก็เปิดเผยว่าการชุมนุมใหญ่ที่ถนนอักษะอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในวันพรุ่งนี้นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อจะเป็นผู้นำการอภิปรายบนเวทีเพื่อประชันกับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.โดยมีประเทศเป็นเดิมพันซึ่งการออกมาชุมนุมครั้งนี้จะเป็นการปิดประตูรัฐประหารและปิดประตูรัฐาธิปัตย์ของนายสุเทพที่ทำร้ายประเทศมา 5-6 เดือนแล้ว นอกจากนี้ค่ะจะมีการเสนอทางออกให้กกต.ดำเนินการจัดการเลือกตั้งและเรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมที่กำลังจะพิจารณาไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระหรือตุลาการต้องมีความยุติธรรมขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.นะคะก็กล่าวปราศัยบนเวทีชุมนุมสวนลุมพินีประกาศนำมวลชนค่ะออกไปรณรงค์ตามสถานที่และหน่วยงานราชการต่างๆอีกครั้งเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจในการปฏิรูปประเทศโดยจะเคลื่อนขบวนกันในเวลา 10 โมงเช้ากันในวันนี้นะคะแต่ว่ายังไม่เปิดเผยสถานที่ว่าจะมีการเคลื่อนขบวนไปที่ไหนค่ะโดยนายสุเทพยืนยันนะคะว่าในวันที่ปปช.และศาลรัฐธรรมนูญนัดตัดสินคดีทุจริตจำนำข้าวกลุ่มกปปส.จะมีการนัดชุมนุมใหญ่อย่างแน่นอนส่วนที่มีการเสนอแนะให้กปปส.ยุติการชุมนุมหรือว่าให้ถอยคนละก้าวรวมถึงเปิดการเจรจากับรัฐบาลนั้นยืนยันว่าพร้อมเจรจากับนายกรัฐมนตรีแต่นายกต้องมาเจรจาด้วยตนเองและต้องมีการถ่ายทอดสดให้ประชาชนได้รับทราบ